แล้วก็บอกได้เลยนะคะว่า นักขายหรือว่าเซลล์ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าไม่มี Empathy นะคะ ไม่มีใครคุยกับเราแน่ๆนะคะ การมี Empathy นะคะ คำพูดเท่ๆที่ไม่ได้ทำกันง่ายๆ แต่ว่า จำเป็นและสำคัญโคตรๆเลยนะคะ ของงานขายนะคะ วันนี้พี่ดวงจะมาบอกว่าทำไมมันถึงจำเป็น และวิธีการที่ เราจะมี Empathy มากขึ้นในการขายเนี่ยทำยังไงนะคะ สำหรับคนที่ติดตามพี่ดวงนะคะ ก็คงจะเข้าใจว่าพี่ดวงจะเน้นเรื่องของการขายแบบที่ปรึกษานะ คือการเข้าไปช่วยลูกค้าแก้ปัญหาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจะเน้นย้ำบ่อยมากๆนะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลาแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่วงเวลาทั่วไปด้วย ลูกค้าทุกคนมีปัญหาของตัวเขาเองเยอะอยู่แล้ว โดยเฉพาะปัญหาส่วนตัวและปัญหาในบริษัทถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น การที่เราบอกว่าจะเข้าไปช่วยลูกค้าเนี่ย แล้วเราไม่เข้าใจลูกค้าจริงๆเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ที่ลูกค้าจะรู้สึกเชื่อใจและไว้ใจเรานะคะ เพราะมีอย่างหนึ่งที่เราหลอกลูกค้าไม่ได้เลยก็คือความจริงใจ ความมี Empathy หรือความเข้าอกเข้าใจเนี่ยแหละค่ะ มันหลอกกันไม่ได้นะคะ ลูกค้าก็เป็นมนุษย์คนนึงแล้วเขาเซนส์เรื่องนี้เร็วมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเรามี Empathy ที่ดีพอแล้ว เราก็ดีใจด้วยนะคะ สำหรับคนที่อยากจะพัฒนา Empathy หรือว่าเอามาลองตกผลึกดูอีกที ก็ลองฟังคลิปนี้ให้จบดูนะคะ แล้วก็เอาไว้เตือนตัวเองตลอดเลยว่า เฮ้ย ตอนนี้ ความเข้าอกเข้าใจของเรามันอยู่ในระดับไหน เรากำลังต้องการที่จะขายอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ เอามาเช็คตัวเองได้ด้วยเนาะ ซึ่งในการคุยเรื่องของ Empathy นะคะ เราไม่ต้องไปดูเทคนิคอะไรมากมายซับซ้อนเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ น่าจะมีคนเคยเห็นรูปอันนี้กันบ่อยอยู่เหมือนกันในการ พัฒนาหรือว่าเทรนนิ่งเรื่องของ Empathy นะคะ ถ้าเราดูในรูปเนี่ย เราจะเห็นว่าในฝั่งของเราสมมติว่าเราอยู่ในเลข6เนี่ย ลูกค้าจะอยู่ในฝั่งของเลข9นะคะ การที่เราจะพัฒนา Empathy ก็คือการที่เราอยู่ตรงมุมเลข6เนี่ยแหละ แต่เราสามารถที่จะจินตนาการได้ว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเราเนี่ยเขาเห็นเป็นเลข9หรือเปล่า เราสามารถที่จะมองในมุมมองของลูกค้าได้หรือเปล่า เราสามารถที่จะเข้าใจมุมมองจากฝั่งของลูกค้าได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งถ้าเราสามารถที่จะเข้าใจตรงนี้ได้นะคะว่าเฮ้ย ในโลกนี้มันมีทั้งคนที่มองเห็นเป็น6และเห็นเป็น9เนี่ย และทั้งสองฝ่ายไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดเลยนะคะ ย้ำว่าไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดเนาะ ทั้งสองฝั่งเนี่ยถูก 100% นะคะ ถ้าเรามีพื้นฐานความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็พยายามที่จะไปอยู่ในฝั่งของลูกค้าที่เห็นเป็นเลข9 หรือว่าที่ภาษาอังกฤษเขาจะมีคำคมที่ว่าเราไปลองใส่รองเท้าของอีกคนนึงนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไง เห็นใจเขาในแบบที่เราไปใส่รองเท้าของเขานะคะ โดนกัดหรือเปล่า โดนกัดตรงไหนนะคะ ใส่สบายไหมในมุมมองของเขา ไม่ใช่จากสายตาของเรานะคะ นี่คือเบสิกเรื่องแรกเลยที่ ถ้าจะทำความเข้าใจเรื่องของ Empathy นะคะ เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าไม่มีใครถูกใครผิด 100% แล้วก็เราสามารถที่จะมีมุมมองที่แตกต่างกันได้นะคะ เพราะว่าเรามี background มีทุกอย่างที่แตกต่างกัน เติบโตมาแตกต่างกันอยู่ใน condition ที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ก่อน คนที่เข้าใจตรงนี้ได้ก่อนเท่านั้นแหละนะคะ จะเป็นพื้นฐานของคนที่จะเป็น Sales Consultative ได้ดีนะคะ เช่นว่าถ้าเราเข้าไปนำเสนอ solution อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ อาจจะมูลค่าประมาณสัก 10 ล้านเนาะ แล้วเราเห็นลูกค้าเนี่ยใช้ solution ตัวเก่าอยู่นานมากแล้วเป็น 10 ปี คือล้าสมัยมากๆแล้วนะคะ ในใจเราก็คิดว่า โอ้โห พี่ ถ้าบางคนที่ไม่มี empathy เนาะ เราก็จะรู้สึกว่า หุ้ย เจ้านี้เราต้องขายได้แน่ๆ เราต้องแบบลูกค้าจะต้องสนใจแน่ๆเลยนะคะ โอ้ คุณลูกค้าคะ อันนี้มันเก่ามาก มันล้าสมัยมากแล้วค่ะ คุณลูกค้ามีปัญหาเยอะๆแน่เลยใช่ไหมคะ ตัวเนี้ยโปรแกรมของเราตัวนี้นะคะ ถ้าทำทั้ง solution เราจะสามารถที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับลูกค้าได้หมดเลย แต่ประเด็นคือว่าของเรามัน 10 ล้าน แล้วลูกค้าคือใช้มาหลายปีก็จริง แต่เรารู้ไหมว่าเขามีปัญหาอะไรตรงไหนบ้าง เรารู้ไหมว่าเขามีเงินมาให้เรารู้ไหมว่าเขาสามารถที่จะจ่ายไหวไหม เนี่ยค่ะ คือการเริ่มการขายแบบที่ไม่มี Empathy เนาะ แต่ถ้าคนที่มีการขายแบบ Empathy เนี่ย เราก็จะต้องไปลองค่อยๆนั่งคุยกับลูกค้าดูว่า สิ่งที่เขาใช้มาเป็น 10 ปีเนี่ย เขาจะต้อง ติดกับการใช้แบบเดิมๆแน่เลย การที่ user จะต้องมาเปลี่ยนมาใช้ของเราเนี่ยต้องยากแน่ๆเลย การที่ลูกค้าจะต้องลงทุนทีละ 10 ล้านทีเดียวเนี่ยน่าจะหนักมากๆแน่เลย เพราะฉะนั้นเราจะค่อยๆไปดีไซน์ว่าอาจจะต้องมีกระบวนการในการช่วยลูกค้าในการค่อยๆ implement ไปทีละขั้นไปทีละเฟสไหม มีการค่อยๆทยอยลงทุนไหม ทำ proof of concept ก่อนไหม ในแต่ละขั้นเราอาจจะต้องมีการช่วย training แบบประกบกับ user เลยไหม เป็นเวลา 1 เดือนไหมเนี่ยค่ะ คือกระบวนการที่เราขายโดยการที่เรามี empathy ก่อน ไปนั่งฟังลูกค้าไป คุยกับลูกค้าก่อนนะคะ และนี่คือ ตัวอย่างในการที่เรามี empathy ง่ายๆ เพราะฉะนั้นสรุปนิดนึงว่าการที่เรามี empathy ได้เนี่ยก็มีด้วยกัน2อย่างนั่นก็คือว่าข้อ1คือการที่เรายอมรับว่า เรามีความคิดที่แตกต่างกันได้นะคะ ทุกๆคนมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนกัน ที่2คือถ้าเราจะไปช่วยลูกค้าเนี่ยเราจะต้องเข้าใจลูกค้าจริงๆก่อนนะคะ แล้วก็ไม่มีใครถูกใครผิดนะคะ การที่ลูกค้าไม่ได้คิดเหมือนเราก็ไม่ได้เป็นการผิดนะอะไรนะคะ แต่เป็นการคุยกันในมุมมองที่แตกต่างกันก่อนแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็วิธีการที่เราจะมี Empathy มากขึ้นในส่วนของการขายเนี่ยง่ายๆก็มีด้วยกัน3แบบ ซึ่งคนที่เป็นเซลล์ที่ต้องออกไปพบลูกค้าได้ใน ตอนที่เรายังไปพบลูกค้าได้เนี่ยมันก็จะง่ายหน่อยเนาะแต่ช่วงโควิดนี้ก็อาจจะลำบากแต่มันก็ยังสามารถที่จะทำได้โดยการคุยกันนะคะแต่ถ้าอีกหน่อยเราไปหาลูกค้าได้แล้วเนี่ยวิธีการที่จะเพิ่ม Empathy ของเรามีอยู่3วิธีนั่นก็คือวิธีแรกคือไป observe นะคะก็คือไปนั่งสังเกตการณ์เลยขอไป ฝังตัวอยู่ในนั้นดูวิธีการทำงานของลูกค้านะคะ อย่างของพี่ดวงทำ solution ที่เกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรมเนาะ พี่ดวงก็จะเข้าไปที่โรงงานไปให้เห็นหน้างานจริงๆในช่วงเวลาที่เราเข้าไปได้เนาะ หรือว่าทำ training เกี่ยวกับการขายเนี่ย ตอนนี้พี่ดวงมีคอร์ส virtual selling ใช่ไหมคะ ก็จะฝังตัวเข้าไปใน Zoom meeting ของน้องๆเซลล์เนาะ เราก็จะพอเห็นบ้าง เห็นได้บ้างนะคะว่าเขามีการพูดมีการคุยกันถามคำถามยังไง เพื่อเราจะได้เข้าใจจริงๆว่ากระบวนการมันเป็นยังไง มีปัญหาตรงไหนนะคะ นี่คืออย่างแรกนะคะ การไป observe นะคะ อย่างที่2คือการ experience นะคะ อันนี้ก็คือเอาตัวเองเข้าไปเป็นหนึ่งใน อาจจะเป็นหนึ่งในผู้ใช้บริการเลยก็ได้ เป็นหนึ่งในผู้ใช้งานเลยก็ได้ แล้วก็ให้เรามีประสบการณ์ตรงกับการใช้การทำงานของลูกค้านะคะ อันนี้ก็คือจะได้ empathy ขึ้นมาสูงอีกมากๆเลยแหละ เพราะว่าเราคือหนึ่งในผู้ใช้งานจริงๆเนาะ เราจะเห็นปัญหา เห็นความต้องการ เห็นเพนต่างๆได้ชัดมากขึ้นนะคะ จากตอนแรกที่ observe ดูเฉยๆเนาะ อันนี้เอาลงมือไปปฏิบัติลงไปทำจริงๆนะคะเลย อันเนี้ยเราก็จะได้ ความ empathy ที่มันสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะคะ อย่างที่3นะคะ คือการไป interview เนาะ ก็คือการที่ไปสัมภาษณ์นั่นแหละนะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลาโควิดที่เราไปหาลูกค้าไม่ได้ ส่วนใหญ่เซลล์ก็จะใช้วิธีการ interview ซึ่งเป็นวิธีการที่ทำได้ทำง่ายนะคะ ทำผ่าน Zoom ทำผ่านอะไรก็ได้เนาะ การ interview เนี่ยก็มันมีหลายระดับ เรา interview ตั้งแต่ตอนที่เรา meeting กับผู้บริหารใช่ไหมคะ ไล่ไปจนยัง เจ้าหน้าที่ IT ผู้ใช้งานจริงๆ ลงไปถึงระดับล่างๆ จนถึงระดับสูงเนี่ย ถ้าเราสามารถที่จะ interview ได้ครบ loop แบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไม่ใช่เพียงแค่เราจะมี Empathy ที่สูงขึ้นนะ แต่เราจะสามารถที่จะทำ solution ที่มันตอบโจทย์รอบด้านได้หมด เราสามารถที่จะปิดการขายได้ง่ายด้วย เพราะว่าเราเข้าใจ ตั้งแต่ระบบปฏิบัติ คนปฏิบัติการยันผู้บริหารนะคะ <laughs> ว่าเขามี concern อะไรที่แน่นอนมันแตกต่างกันนะ เราจะต้องไป interview ให้เราเข้าใจเขาจริงๆนะคะ และนี่คือ 3 วิธีที่จะเพิ่ม Empathy ของเรานะคะ ให้สูงขึ้นนะคะ สูงตามระดับน้ำเลยนะคะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ นี่คือวิธีง่ายๆนะคะ แล้วก็หวังว่านะคะ วิดีโอวันนี้พี่ดวงแค่ต้องการที่จะกระตุ้นให้ทุกคนนะคะ ระลึกไว้ถึงความสำคัญของการที่เราจะต้องมี Empathy นะคะ แล้วก็บอกได้เลยนะคะว่า นักขายหรือว่าเซลล์ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าไม่มี Empathy นะคะ ไม่มีใครคุยกับเราแน่ๆนะคะ ลูกค้า sense ได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่คุยกับเราเลยนะคะ ถ้าเขารู้สึกได้ว่าเรามาเพื่อที่จะขายนะคะ <laughs> ไม่มีใครคุยกับเราแล้วนะคะ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ทุกคนยุ่งมากๆแบบนี้นะคะ แล้วเขาจะสรรหายิ่งต้องการคนที่มีความจริงใจ แล้วก็มีความเข้าใจเขา มากมากขึ้นกว่าเดิมเยอะๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งเราอาจจะมีเรื่องของราคาที่สูงกว่าคู่แข่ง แต่ถ้าเราสามารถที่จะมี Empathy ทำให้เราสามารถที่จะตอบโจทย์ได้ตรงจุดกว่า แต่มีราคาสูงกว่า นี่ก็เป็นหนึ่งใน value ที่เราสามารถที่จะขายได้แม้เราจะราคาแพงกว่าคู่แข่งนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะคะของ Top Sales ที่เราไม่จำเป็นจะต้องขายถูกนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ลึกกว่าคนอื่นเขา แก้ปัญหาได้ตรงจุดกว่าคนอื่นเขา แก้ปัญหาได้ แม่นยำกว่าคนอื่นเขา แล้วทำไมลูกค้าถึงจะไม่เลือกเราถูกไหมคะ และนี่คือ Empathy ใน Sales นะคะ ที่อยากจะให้ไปฝึกกันตั้งแต่ในครอบครัวเราเลยก็ได้นะคะ ฝึกโดยการฟังเยอะๆนะคะ observe เนาะ ไป experience โดยตรงกับเขาเลย หรือไป interview ไปสัมภาษณ์เขานะคะ แล้วก็ 3 อย่างเนี้ยจะทำให้เรามี empathy ที่มากขึ้นนะคะ ด้วย mindset ที่ว่ามีความคิดไหนที่เป็นความคิดที่ผิดนะคะ ทุกคนมีความคิดที่ถูกเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะยอมรับแล้วก็ตั้งใจฟังเขาจริงๆหรือเปล่าเท่านั้นเองลูกค้าเรียกร้องอะไรไม่มากค่ะ <laughs> ลูกค้าเรียกร้องแค่ให้เราฟังเขาจริงๆ เข้าใจเขาจริงๆพอนะคะ ไม่ใช่สักแต่ว่าจะขายขายขายอย่างเดียวนะคะ โอเคปะ ลองเอาไปฝึกกันดูนะคะ แล้วพบพี่ดวงได้ใหม่ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ